สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสาธิตนะคะ การโอนเงินจาก Wallet ของคุณให้กับเพื่อนของคุณที่ร่วมใช้ myGMT Wallet นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานั่นก็คือ myGMT Online หลังจากนั้นนะคะ เว็บไซต์ของเราก็จะถูกเปิดออกเป็นหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้ลูกค้ากรอกหมายเลขพาสปอร์ตลงไปค่ะ แล้วตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ กดข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับ และส่งรหัสผ่านให้ฉันทาง SMS ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับรหัสผ่านทาง SMS นะคะ ให้ลูกค้าทำการกรอกรหัส OTP ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดอนุมัติ ตอนนี้นะคะ บัญชีของคุณลูกค้าจะถูกเปิดออก และลูกค้าก็จะเห็นยอดเงินใน Wallet ของคุณนะคะว่าเหลืออยู่จำนวนเท่าไหร่ หลังจากนั้นนะคะให้ลูกค้าคลิกไปที่ส่งเงินให้เพื่อนที่ร่วมใช้ myGMT สำหรับการส่งเงินให้เพื่อนนะคะ ลูกค้าต้องทำการกรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเพื่อนของคุณลูกค้าที่ต้องการที่จะทำการโอนเงินให้นะคะ หลังจากนั้นกดเพิ่มเพื่อนใหม่ค่ะ แล้วก็จะขึ้นมานะคะว่าคุณต้องการที่จะเพิ่มหรือไม่ และจะขึ้นชื่อของเพื่อนคุณลูกค้าและตามด้วยเบอร์โทรให้กดบันทึกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็จะมีรายชื่อเพื่อนอยู่ใน list พอเวลาที่ลูกค้าที่จะต้องการที่จะทำการส่งเงินเนี่ยให้กดไปที่ส่งไปที่ Wallet นะคะ สกุลเงินก็จะเป็นสกุลเงินเชเกลเราก็จะลองทำการส่ง 100 เชเกลให้กับเพื่อนนะคะ จากนั้นนะคะสรุปเราก็จะเห็นชื่อผู้รับผลประโยชน์หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ส่งไปที่ myGMT Wallet เป็นจำนวนเงิน 100 เชเกลหลังจากนั้นให้กดอนุมัติค่ะชำระโดยกระเป๋าเงินของฉันกดเข้าไปได้เลยค่ะ ยืนยันคำสั่งซื้อของคุณ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการโอนเงินจากกระเป๋าตังของคุณลูกค้าไปที่กระเป๋าตังของเพื่อนนะคะ หลังจากนั้นทำการปิดได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะลูกค้าจะได้รับ SMS นะคะว่าลูกค้าส่งเงินให้กับเพื่อนคุณลูกค้าเท่าไหร่แล้ว เพื่อนของคุณลูกค้าก็จะได้รับ SMS เช่นกัน แล้วก็เราจะเห็นประวัติการส่งเงินนะตรงนี้นะคะ ว่าส่งจำนวนเท่าไหร่ ส่งเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ